ครับสวัสดีครับ เกษตรกรนะครับเกษตรกร ที่ทำนาทำเกษตรนะครับ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงสาธิตนะครับของเจ้าของนาชื่อพี่ปุ่นนะครับ เราฉีด RD ครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับครั้งที่3อายุนะครับ57วันนะครับ57วันซึ่งเราจะวัด เราจะสังเกตข้าวนะครับตอนนี้ข้าวกำลังแตกกอนะครับข้าวกำลังแตกกอนะครับกำลัง น่าจะเริ่มตั้งท้องนะครับข้าว60วันนี้จะเริ่มตั้งท้องนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเปรียบเทียบข้าวนะครับเรา ขณะนี้เราจะลองวัดนะครับทำการวัดที่ต้นข้าวนะครับว่าตอนนี้ข้าว สูงจากลำ จากโคนนะครับจากโคนจนถึงปลายนะครับ จะได้อยู่ที่ประมาณ
35 เซน 35
55เซนนะครับ55เซนใช่ไหม55เซนนะครับ ซึ่ง <coughs> เป็นผลผลิตเป็นข้าวที่ โตไวนะครับโตไวเราจะสังเกตได้นะครับจาก ต้นข้าวที่เรามาเทียบกับตารางเปรียบเทียบของเรานะครับตารางเปรียบเทียบ ซึ่งข้าวจะไม่ เหลืองเกินไปนะครับแล้วก็จะไม่เข้มจะไม่นั่นเกินไปนะครับจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับกำลังดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าใบนะครับหรือว่าหลังใบนะครับจะไปมีความคงทน นะครับคงทนสู้ต่อโรคข้าวต่างๆนะครับที่ จะมาเกี่ยวกับ ทำ ไม่นั่นกับข้าวนะครับทำความเจริญเติบโตนะครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะไป ครั้งที่3นะครับครั้งที่3ครั้งที่4นี่ก็น่าจะข้าวเริ่มข้าวตั้งท้องข้าวตั้งรวงแล้วนะครับ RD นะครับ2551ครับของด็อกเตอร์นะครับ Dr. Gon นะครับ ซึ่งเราจะมาทำฉีดพ่นนะครับจนครบ อายุของข้าวนะครับจนกระทั่ง เก็บเกี่ยว นะครับเก็บเกี่ยว ได้ผลผลิต นั่นแหละครับถึงเราถึงจะรู้ว่าประสิทธิภาพ สารเร่งผลิตถามเพิ่มประสิทธิภาพนะครับจะสมบูรณ์แค่ไหนนะครับ
เราจะทำการพ่นด้วยโดรนนะครับ โดยการ ที่เราจะใช้น้ำยา RD นี้ 500 ซีซีคือ 1 ขวดนะครับ กับน้ำ 200 ลิตรนะครับ โอเคครับ
น้ำ200 ลิตรนะครับเท่ากับ1 ขวด
ทำการผสมนะครับ เราจะใช้แค่ RD ตัวเดียวครับในการปฏิบัติการครั้งนี้ครับ ให้สำเร็จผลนะครับผม ตอนนี้นาข้าวก็เจริญงอกงามได้ดีมากนะครับ โอเคครับผมครับ
ที่ลุงก็โปรยปลายนะครับตอนนี้ขอให้หยุดสักแป๊บหนึ่งนะครับเราจะทำการฉีดพ่นนะครับ ฉีดพ่นอันนี้เนี่ยนะครับ ในเวลา 1-2 ชั่วโมงไปแล้วนะครับถ้ามีฝนตกก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันจะ ถ้าฝนตกลงไปมันก็จะไปทำให้ดินนะครับดินน้ำที่โดนสารของเรานะครับสารเร่งประสิทธิภาพก็จะทำให้ ประสิทธิภาพของดินของน้ำนะครับทำให้ดีขึ้น นะครับทำให้ ปรับสภาพนะครับซึ่งข้าว ก็ได้นำมาใช้อีกเหมือนเดิมนะครับ ครับผม
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี